只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยห้า ขายตำแหน่ง จวนของซ่งเหยียนเจ้าเมืองหวงหนันจิ้นกว้างขวาง สิ่งปลูกสร้างต่างห่างกัน คนรับใช้มีน้อย ดูเงียบเหงา อันที่จริงจวนแห่งนี้เป็นจวนระดับสูงอันดับต้นๆของหวงหนันจิ้น โดยกำลังทรัพย์ของซ่งเหยียน เดิมทีไม่มีทางเข้าพักอาศัยได้ อย่าว่าแต่ซื้อหา แค่เช่าหรือขอยืมก็ยังยาก แต่พอจวนนี้เป็นจวนอาถรรพ์ไม่มีผู้ใดกล้ารับช่วงต่อ ถึงตกทอดมาอยู่ในมือของใต้เท้าซ่งซึ่งยากจนถึงที่สุด เจ้าของจวนคนก่อนเป็นแม่ทัพชราเกษียณจากชายแดน หวังใช้ชีวิตยามแก่เฒ่าอมตังเมหยอกลูกหลาน แม่ทัพผู้นี้เคยเป็นมือซ้ายมือขวาของเยียนหวนหลวน เรียกได้ว่าในวัยหนุ่มเป็นแม่ทัพผู้นำมากคุณงามความชอบ แต่ในคืนหนึ่ง เจ็ดสิบกว่าคนในจวน ไม่เว้นสตรี คนแก่หรือเด็ก ถูกคนบั่นคอทั้งหมด บัดนี้ยังเป็นคดีค้าง บางว่าเป็นฝีมือของกองโจรลี่หลิน บางว่าเป็นศัตรูของแม่ทัพเฒ่าขณะดำรงตำแหน่งในกองทัพลงมืออำมหิต เล่าลือว่า คืนหิมะตกทุกครั้ง จะได้ยินเสียงสตรีโหยหวนร่ำไห้จากจวนที่รกร้างมาหลายปี ต่อมาซ่งเหยียนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีมารับตำแหน่งเจ้าเมือง ไม่ได้ทำพิธีอันใดก็พาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในจวน หลายปีมานี้ก็อยู่อย่างสุขสบายไร้เรื่องราว ซ่งเหยียนแม้ยกย่องแนวคิดสำนักนิติธรรม แต่กลับมีฉายาที่เกี่ยวข้องกับหวงเหล่าแห่งต่อว่า นักพรตรากผัก ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ทิ้งไว้เพียงธิดาคนเดียว นามว่าซ่งหวงเหมย นางมักควบม้าหวดแส้ แขวนดาบง้างธนู ท่าทางองอาจห้าวหาญยิ่ง ไม่แพ้จอมยุทธหญิงทีเดียว เมื่อซ่งเหยียนสังเกตเห็นว่า ธิดาโทนซึ่งแต่ใดมาเห็นแป้งชาติเป็นเรื่องเลวร้ายอันดับต้นๆเริ่มขอเงินจากเขา แต่ไม่ได้ไปซื้อธนูเกาทัน กลับลอบซื้อแป้งชาติทาปากมากมาย หลายครั้งพบกันในจวน บนใบหน้านางยังมีคราบแป้งที่เช็ดไม่สะอาดติดอยู่ ซ่งเหยียนก็รู้แล้วว่าบุตรสาวมีคนที่หมายปองในใจแล้ว แต่เขาไม่กระโตกกระตาก อุทยานติดหอตำราในจวน ซ่งเหยียนถือตำราม้วนหนึ่งยืนข้างหน้าต่าง บุตรสาวกำลังสวนเสกับสองสาวใช้ที่รักใคร่กันดังพี่สาวน้องสาว เสียงกังวานเป็นพิเศษ ซ่งเหยียนอายุเข้าวัยกลางคนก็ยิ้มเล็กน้อย นางเอ่ยเสียงดังแบบนี้ จงใจเอ่ยให้บุรุษหนุ่มที่มายืนรอนอกกำแพงกว่าครึ่งค่อนชั่วยามได้ยิน ซ่งเหยียนให้คนสืบประวัติของบุรุษหนุ่มผู้นี้ รู้ว่าเป็นชนชั้นต่ำเกิดในตลาด นิสัยห้าวหาญ กราบไหว้เข้าสำนักระดับไม่สูงไม่ต่ำในหวงหนันจิน อาศัยการต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิต กลายเป็นลูกศิษย์สายหลักของผู้ยิ่งใหญ่ในสำนัก ซ่งเหยียนในยามว่าง เคยสวมชุดชาวบ้านออกไปข้างนอก เคยนั่งดื่มชาโต๊ะเดียวกันกับบุรุษหนุ่มผู้นี้ ได้คุยกันสองสามคำ บุรุษหนุ่มเอ่ยวาจาเรียบง่าย นิสัยใจคอไม่เลว ซ่งเหยียนจึงถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างเงียบๆต่อความรักของเขากับบุตรสาวของตน ซ่งเหยียนเห็นซ่งหวงเหมยทำลับๆล่อๆเดินไปทางกำแพงลานสวน ไม่ลืมชะเง้อชะแง้สีทิศ เด่นชัดว่าหน้าบาง กลัวบิดาจะจับได้คาหนังคาเขา ซ่งเหยียนได้แต่ถอยจากหน้าต่างมาใกล้ชั้นวางตำรา วางม้วนตำราในมือกลับเข้าชั้น ก่อนเหลือบตามองจดหมายลับสองฉบับที่ส่งมาจากจวนขุนพลบัญชาการด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เขาไม่แยแสสนใจ คำกำชับในจดหมายของหลี่กงเต๋ออาจารย์ผู้มีพระคุณ ตรงกันข้าม คราวนี้หวงหนันจิ้นโดดเด่นจนผู้คนสะท้านตะลึง เป็นลางดีว่าซ่งเหยียนสมควรตั้งตัวแล้ว เป็นสุนัขรับใช้ให้จวนสกุลหลี่ แม้ได้ดีไปด้วยเพราะระดับขุนนางอันสูงส่งของหลี่กงเต๋อ แต่ตำแหน่งเจ้าเมืองขั้นสี่นับว่าถึงทางตัน บัดนี้เป่ยเหลียงมีแนวโน้มเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เขารู้ตัวดีว่า เป่ยเหลียงอ๋องมีภาพจำไม่ดีต่อเขา ตอนนี้หากไม่ทำบางอย่าง อีกสิบกว่ายี่สิบปีต่อไป ก็ยังคงไม่มีโอกาสก้าวหน้าในแวดวงขุนนาง ช้าไปก้าวเดียวทุกก้าวก็เชื่องช้าไปด้วย ซ่งเหยียนไม่อยากอยู่หลังบั้นท้าย คอยกินเศษน้ำแกงอาหารเหลือของผู้อื่น แต่ตอนนี้เขาไม่มั่นใจว่าแม่ทัพหลิงโจจะใจกว้าง ยอมอภัยให้ผู้อื่น หรือมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด มาพบก้อนเห็นเหม็นแข็งในหลุมส้วมของแวดวงขุนนางอย่างเขา ขณะตรึกตรอง บุตรสาวก็ตะโกนเรียกเขาจากนอกหอ ซ่งเหยียนจำใจลุกขึ้น บุตรสาวคนนี้ช่างไม่เป็นกุลสตรีเอาเสียเลย ต่อไปจะแต่งกับตระกูลดีได้อย่างไร เขาไม่ได้รับคำ แต่เดินลงจากหอ เดินอ้อมไปเข้าทางประตูด้านหลังของอุทยาน มองเห็นหลี่ฟู่เจินธิดาของอาจารย์ผู้มีพระคุณ นางกล้ามาถึงหวงหนันจิน ทว่าข้างกายนางยังมีบุรุษแปลกหน้าผู้หนึ่ง ซ่งเหยียนมากประสบการณ์ ย่อมคาดเดาสถานะออกว่า เป็นกัวฝูเฟิงบุรุษยากจนที่หลี่ฟู่เจินมีใจให้ เขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้ แต่เห็นซ่งหวงเหมยมองประเมินกัวฝูเฟิงเต็มที่ ซ่งเหยียนจึงขยิบตาใส่บุตรสาว กัวฝูเฟิงกลับทำตัวเป็นธรรมชาติ ค้อมคารวะซ่งเหยียน ซ่งเหยียนเพียงพยักหน้าแล้วยิ้ม ไม่เอ่ยกล่าวอันใด หลี่ฟู่เจินจูงมือซ่งหวงเหมย สีหน้าเคร่งเครียด เป็นครั้งแรกที่นางพากัวฝูเฟิงมาปรากฏตัวต่อหน้าลูกศิษย์ของบิดา ผู้อื่นยังพอว่า อาจไว้หน้านาง แต่ซ่งเหยียนขึ้นชื่อในหมู่ลูกศิษย์ของบิดานางว่า ไม่ไว้ไมตรีผู้ใด นางกลัวว่าใต้เท้าเจ้าเมืองจะทำหน้าบึ้ง ออกคำสั่งไล่แขก ครั้งนี้รีบมาห่วงหนันจิน เพราะบิดาจนหนทางโดยแท้ ไม่ทราบกัวฝูเฟิงทราบข่าวได้อย่างไร เอ่ยโน้มน้าวจนหลี่ฟู่เจินพาเขามาถึงจวนสกุลซ่งได้ นางและซ่งหวงเหมยรู้จักกันตั้งแต่เด็ก จึงเห็นซ่งหวงเหมยเป็นน้องสาวมาโดยตลอด แต่เท้าซ่งรักและตามใจบุตรสาวจนรู้กันทั่ว เด็กคนนี้เกี่ยวข้องพัวพันกับชาวยุทธที่มีพื้นเพมิสู้กัวฝูเฟิง นี่เป็นเหตุผลที่หลี่ฟู่เจินกล้าพาเขามาปรากฏตัวในหลิงโจว ทั้งหมดเข้าไปนั่งล้อมเตาภายในห้อง ซ่งหวงเหมยอ้างว่าจะไปตักถ่านมาเติม แล้ววิ่งเหยาะออกจากห้อง ซ่งเหยียนไหนเลยไม่ทราบว่านางไปบอกลาคนรัก หนีไม่พ้นต้องซ้อนเก้าอี้ขึ้นไปยืนบนกำแพงแน่ๆซ่งเหยียนเพิ่งนั่งลง ก็ได้รับเทียบรายชื่อหลายฉบับจากพ่อบ้าน ล้วนเป็นปัญญาชนรุ่นหลังมาขอคำชี้แนะ ขอความรู้เรื่องทำให้สังคมเจริญรุ่งเรืองชาวประชาเป็นสุข แต่แท้จริงแล้วยังมีจุดประสงค์แอบแฝง พวกเขาเหล่านั้นมาเพื่อทำความรู้จักมักคุ้นกับเจ้าเมืองอย่างเขา ซ่งเหยียนให้พ่อบ้านคืนเทียบรายชื่อ ยังมอบตำราสะสมในหอตำราให้ด้วย หลายคนนั้นไม่ได้พบ แต่นับว่ากลับไปอย่างปลื้มปิติ ย่อมไปอวดกับสหายรุ่นเดียวกันได้ เขาจัดการเรื่องจุกจิกก่อนมองหลี่ฟู่เจิน ยิ้มเอ่ยว่า เบี้ยหวัดของอาซ่งล้วนนำไปซื้อตำรา ในบ้านแทบไม่มีอาหารให้หุงหา อยากกินปลากินเนื้อมื้อใหญ่ที่นี่คงยากแล้ว หลี่ฟู่เจินเข้าสมาคมไม่เก่ง ได้แต่ยิ้มยิ้ม กัวฝูเฟิงไม่อยากเป็นไม้ประดับ เอ่ยปากเองว่า นักสะสมทุกยุคทุกสมัย ล้วนรักตำราดั่งชีวิต ยิ่งกว่านั้น ยังเชื่อว่าให้ยืมตำราดั่งให้ยืมภรรยา ยังมิสู้มอบตำราให้โดยตรง เหมือนปัญญาชนเลื่องชื่อมอบอนุงดงามให้ผู้อื่น เป็นเรื่องเล่าขานอันดีงาม แต่เท้าเจ้าเมืองเข้าใจความในที่แฝงอยู่อย่างลึกซึ้ง ซ่งเหยียนสีหน้าเรียบเฉย ทำเหมือนไม่ได้ยิน ไม่ได้เออออ กัวฝูเฟิงหน้าหนา ไม่รู้สึกกระอักกระอ่วนแต่อย่างใด หลี่ฟู่เจินที่พอจะโล่งใจไปเปราะหนึ่ง ตอนนี้ถึงกับลุกนั่งไม่ติดแล้ว กลัวว่ากลัวฝูเฟิงไม่รู้จักข้อห้ามในแวดวงขุนนางแล้วล่วงเกินซ่งเหยียน ดีที่ซ่งหวงเหมยถือถ่านมาอ่างหนึ่งพอดี ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้นางโดยไม่รู้ตัว ซ่งหวงเหมยไม่ต้องระวังกิริยาวาจาในบ้านตนเอง ขมวดคิ้วเอ่ยว่า ท่านพ่อ เถี่ยหยาเพิ่งบอกข้าว่า ถนนนอกกำแพงมีคนต่างถิ่นอยู่หลายคน ไม่ยอมไปไหนมาไหนนานแล้ว อากาศหนาวเย็นแบบนี้ อยู่กลางตอกว่างเปล่าด้วยจุดประสงค์ใด หรือว่าเป็นคนร้าย ซ่งเหยียนหัวเราะเสียงเบา ถนนหนทางกว้างใหญ่ ต่อให้พ่อเป็นเจ้าเมือง ก็ไม่อาจห้ามแข้งขาของคนสัญจร มีคนยอมทนหนาวนอกกำแพง ต่อให้ยืนหนึ่งชั่วยาม พ่อก็ใช้อำนาจจากหมวกขุนนางไปขับไล่ไม่ได้ ซ่งหวงเหมย ขบคิดความในแฝงในวาจาของบิดาแล้ว ก็หน้าแดงก้มหน้าก้มตาเขี่ยถ่านในเตา พ่อบ้านยืนตรงหน้าประตู ออกจะทำอันใดไม่ถูก ซ่งเหยียนลุกขึ้นเดินไปนอกห้อง ทราบข่าวแล้วก็สีหน้าเป็นปกติ หันไปบอกหลี่ฟู่เจินว่ามีธุระเร่งด่วน ให้ซ่งหวงเหมยช่วยต้อนรับแขก จนซ่งเหยียนสาวเท้ายาวเร่งรีบจากไปแล้ว กัวฝูเฟิงถึงกับก้มหน้ายื่นมือไปผิงไฟ สีหน้าคลุมเครือ เงยหน้ามองหลี่ฟู่เจินและซ่งหวงเหมย กัวฝูเฟิงรีบเปลี่ยนสีหน้ามายิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจเพราะความเฉยเมยของใต้เท้าเจ้าเมือง หลี่ฟู่เจินสนทนากับซ่งหวงเหมยอย่างสนิทสนม ซ่งหวงเหมยลอบมองกัวฝูเฟิงอย่างคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ ท่านพี่ ตอนนี้พี่ฮั่นหลินเก่งกาจโดยแท้ เป็นหัวหน้าหมวดของพลหน้าไม้สัญจร ได้ดีจนไม่มีที่เปรียบ ได้ข่าวว่า สังหารพวกป่าเถื่อนเปยหมั่งไปนับร้อย หลังม้าหาที่แขวนกะโหลกไม่ได้ ปีนี้พี่ฮั่นหลินกลับบ้านมาฉลองปีใหม่หรือไม่ หากว่ากลับมา ต้องเชิญเขามาเป็นแขกที่บ้านข้าให้ได้ ข้าต้องเอ่ยความในใจให้พี่ฮั่นหลินฟัง ว่าข้านั้นทั้งชื่นชมและเลื่อมใสเขา เป็นชายชาติบุรุษก็ต้องไปสังหารศัตรูในสมรภูมิอย่างพี่ฮั่นหลิน ไม่เช่นนั้นไม่นับว่าเป็นชายชาติบุรุษ ได้ยินวาจากระทบกระเทียบ กัวฝูเฟิงยิ้มเย็นชาในใจ สีหน้ายังเป็นปกติ หลี่ฟู่เจินมองกัวฝูเฟิงอย่างระวัง หันไปฝืนยิ้มเอ่ยชวนซ่งหวงเหมยว่า พวกเราออกไปเดินเล่นกัน กัวฝูเฟิงย่อมรั้งรออยู่ หลังจากสตรีทั้งสองออกมาแล้ว หลี่ฟู่เจินก็บิดหูซ่งหวงเหมย เด็กเดนตาย กล้าสั่งสอนพี่สาวเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เขียนจดหมายมาบอกอย่างกระจ่างแล้ว ว่าอย่าทำหน้าบึ้งใส่เขา เจ้ากลับดีนัก ซ่งหวงเหมยเบ้ปาก ถึงอย่างไรข้าก็ไม่ชอบเขาตั้งแต่แรกเห็น ท่านพ่อว่า บัณฑิตไม่อาจดูขัดสนและดูเหมือนทาสจนเกินไป บัณฑิตแบบนี้ไม่มีอนาคต ข้าเห็นว่าคนแท้กัวนี่ไม่พร่องทั้งสองข้อเสีย ท่านพี่ ท่านฟังข้าสักครั้ง ตอนแรกท่านปฏิเสธจอมมารเสเพของเปยเหลียง ถือเป็นวีรกรรมช่วยคลายความชิงชังในใจ แต่ต่อมาไฉนเป็นเช่นนี้ หากรู้แต่แรก มิสู้แต่งไปกับคนแซ่สีนั่น ต่อไปยังได้เป็นชายารองของฟานอ๋อง ใต้เท้าขุนพลบัญชาการเราต้องยิ้มจนปากฉีกแน่ หลี่ฟู่เจินเคาะหน้าผากนาง ถลึงตาใส่อย่างโมโห ไม่พูด คนเขาก็ไม่ว่าเจ้าเป็นใบ้ สองคนเดินมาถึงหัวมุม เห็นคนกลุ่มหนึ่งเดินอย่างสงบเงียบบนเส้นทางปูศิลาชิงสื่อ ซ่งเหยียนสวมชุดขุนนางแต่ไม่ได้พกดาบ แต่บุรุษคนอื่นๆ ส่วนมากแขวนดาบเปยเหลียงเด่นสะดุดตา ซ่งหวงเหมยรีบดึงแขนเสื้อหลี่ฟู่เจิน จู้ปากอย่างอัศจรรย์ใจว่า พี่ชายหล่อเหลาผมเทาเปี่ยมรังสีฆ่าฟันไปทั้งร่างผู้นี้เป็นใครกัน ท่านพี่ฟู่เจินลองดู ท่านพ่อข้าคุณหญิงทนง ยังต้องเดินห่างจากเขาไปหนึ่งช่วงไหล่ ไม่ได้การ ข้าต้องหาข้ออ้างไปคารวะพี่ชายหล่อเหลาผู้นี้สักหน่อย สีหน้าหลี่ฟู่เจินสลับซับซ้อน คลุมเครือไม่กระจ่าง ซ่งหวงเหมยยังมีน้ำใจอยู่บ้าง ไม่ได้ทิ้งหลี่ฟู่เจินแล้วจากไปตามลำพัง นางแตกต่างจากคุณหนูของตระกูลทั่วไป นางลุ่มหลงการรำหอกกวัดแกว่งทวนมาตั้งแต่เล็ก กว่าจะลอบเก็บดาบเปยเหลียงไว้ได้สักเล่ม ก็อ้อนวอนท่านพ่ออยู่หลายปี เปยเหลียงมีกฎว่าทหารที่ออกจากทัพ ไม่ว่าระดับใดก็ห้ามพกดาบเปยเหลียงเป็นการส่วนตัว ต่อให้ได้รับมอบมาก็ห้ามพกออกนอกบ้าน แน่นอนว่าจะเชื่อฟังปฏิบัติตามหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ลูกหลานเสเพของเปยเหลียง ล้วนถือว่าพกดาบเปยเหลียงเป็นเกียรติยศ ขอเพียงไม่ถูกจับได้ เกินครึ่งก็ไม่เป็นอันใด ซ่งหวงเหมยแม้เป็นธิดาของเจ้าเมือง แต่ก็เลื่อมใสพลเกราะที่พกดาบเปยเหลียงได้ด้วยฝีมือของตน บุรุษที่นางรักชอบก็เคยลั่นสาบานกับนางว่า ก่อนแต่งกับนางจะต้องพกดาบเปยเหลียงมาสู่ขอนางจากพ่อตาให้ได้ ซ่งเหยียนนำอาคันตุกะไม่ได้รับเชิญเข้าไปในโถง และโบกมือไล่คนรับใช้ รินน้ำชาให้แขกด้วยตนเอง มารยาทพิธีเพียงพออย่างยิ่ง แต่สีหน้ายังคงไม่หวาดหวั่น ต่อให้บุรุษหนุ่มที่นั่งอยู่ เป็นซื่อจือของเปยเหลียงและเป็นแม่ทัพหลิงโจวก็ตาม สีเฟิ่งเหนียนรับน้ำชามา เอ่ยเสียงราบเรียบว่า ปีนั้น ภูตแดงชาติของเปยหมั่งภายใต้การสั่งการของหลี่มี่ปี้ คิดแทรกซึมเปยเหลียง เลือกสังหารขุนนางบุญที่เป็นพลับนุ่ม หวังปั่นป่วนรากฐานของเปยเหลียง แต่ยังไม่ทันเข้าด่านก็ถูกลอบสังหารเกลื่อนกลาด ทว่ายังมีปลาลอดแหเล็ดลอดเข้ามาในโยโจและเหลียงโจได้สำเร็จ ตอนนั้นเพื่อไม่ให้ราษฎรระส่ำระสาย จึงปิดบังไม่ให้พวกเขารับรู้ถึงภัยพิบัติหลายอย่างที่จู่ๆก็เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ หลิงโจอาจจะดีหน่อย แต่ก็ยังเกิดคดีโศกนาฏกรรมในจวนแห่งนี้ หลายปีมานี้ จารชนของเปยเหลียงคอยจับตานักฆ่าเดนตายเปยมัง ทุกสามวันห้าวันก็เกิดคดีเลือดที่ดูคล้ายแปลกประหลาดพิสดาร เพียงแต่ราษฎรไม่รู้เท่านั้น ซ่งเหยียนยิ้มพลางเอ่ยว่า ปีกลายหวงหนันจิ้นเกิดคดีสังหารขึ้นพร้อมกัน สะเทือนไปถึงทหารม้ารักษาการจากจิ้นอื่น ต้องเข้ามากวาดล้างถอนรากถอนโคนไปสำนักหนึ่ง เรียกได้ว่าแทบจะบั่นคอทั้งสำนัก ตอนนั้นข้าไม่ทราบเรื่องราวลับๆภายใน เกือบขี่ม้าเข้าขัดขวาง เพื่อถามหาความรับผิดชอบจากผู้บังคับการกองร้อยนายนั้น ต่อมาสมุนของแม่ทัพฉู่คัดลอกคำสั่งกองทัพมาให้ข้าฉบับหนึ่ง ข้าถึงได้รู้ถึงความคับขันอันตรายในนั้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า หวงหนันจิ้นได้รับการขนานนามว่า เจียงหนันนอกด่าน เป็นแหล่งเสบียงของเปยเหลียง ใต้เท้าซ่งเป็นคนหามเสบียงของหลิงโจวเรา คาดว่าคานหามบนบ่าย่อมหนักมาก ซ่งเหยียนตอบด้วยวาจาราบเรียบ เป็นหน้าที่ของข้า สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม ภายในจิ้น ห้ามการกราบไหว้บวงสรวงที่ไม่เหมาะสม ก็เป็นหน้าที่ของใต้เท้าเจ้าเมือง แต่เท้าซ่งเป็นที่กล่าวขานว่ารวดเร็วและเฉียบขาด ไฉนละเลยต่อหน้าที่เสียได้ ในศาลเจ้าสามแห่งของหวงหนันจิน ไม่ใช่ป้ายบูชาของวิญญาณวีรชนเปยเหลียง ไม่มีเทพเจ้าที่ราชสำนักพระราชทานอิสริยยศ เด่นชัดว่าขัดต่อจารีตประเพณี ศาลเจ้าหลังหนึ่งถึงกับมีกลอนประดับเสาเป็นลายมือของใต้เท้าซ่ง หรือใต้เท้าซ่งคิดว่ามีขุนพลบัญชาการคอยปกป้อง รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังจงใจละเมิด ฟังว่าใต้เท้าซ่งชอบสะสมตำรา ตำราโบราณหายากที่มีเพียงฉบับเดียวสะสมไว้ถึงหกสิบกว่าเล่ม มูลค่าไม่น้อยเลย ไม่ทราบว่าศาลเจ้าที่ละเมิดกฎมอบค่าธูปเทียนให้ใต้เท้าซ่งเท่าใด ซ่งเหยียนดื่มชาหนึ่งคำ เอ่ยว่า ห้าร้อยตำลึงเท่านั้น ไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง แถมตำราที่หมายตาก็ไม่ได้เก็บเข้าถุงยาม ยังรู้สึกเสียดาย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า กราบไหว้บวงสรวงไม่เหมาะสม รับสินบนเกินสามร้อยตำลึง สองข้อหาล้วนเป็นข้อหาบั่นคอ แต่เท้าซ่งอยากใช้ศีรษะของตนเองช่วยสร้างบารมีในหลิงโจวให้ซื่อจืออย่างข้าหรือ ซ่งเหยียน สมแล้วที่เป็นก้อนหินทั้งเหม็นทั้งแข็ง ถึงกับยิ้มเอ่ยว่า ในเมื่อเตี้ยนเซี่ยพกดาบมาเยือนถึงประตู ซ่งเหยียนก็ยอมรับผิดแล้ว ก็แค่เรื่องในดาบเดียว สีเฟิ่งเหนียนวางจอกชา เจ้าและข้าต่างรู้แน่แก่ใจ คราวนี้เจ้าขัดความตั้งใจของขุนพลบัญชาการ คิดผุดเหนือผืนน้ำแห่งแวดวงขุนนางหลิงโจว ทำให้ข้าจับตาคนที่คอยทำให้สีเซียวโมโห เจ้าประสบปัญหาคอขวดในอาชีพรับราชการ คิดเปลี่ยนลู่ทาง จะได้ก้าวหน้าต่อไป ส่วนข้าเองสร้างศัตรูสี่ทิศในหลิงโจว มือไม้ถูกพันธนาการ ต้องหาใครสักคนมาทลายสถานการณ์ชะงักงันนี้ จำเป็นต้องใช้เจ้าเมืองหวงหนันจิน ที่มีตำแหน่งไม่เล็กและพอมีชื่อเสียงบารมี ขอเพียงเจ้ายอมร่วมมือ ทำให้คนนอกเข้าใจผิดว่า ขุนพลบัญชาการตัดสินใจยอมก้มหัวให้แม่ทัพหลิงโจว เจ้าหน้าที่ผู้น้อยมากมายย่อมรู้สถานการณ์ เลิกก่อวอร์ดก่อกวน เพราะถึงอย่างไรหากถูกคิดบัญชีย้อนหลัง พวกขุนนางใหญ่โตที่ออกความคิดย่อมมือไม้สะอาด แต่พวกเขาที่ปฏิบัติงานสกปรกด้วยตนเองต่างหาก จะต้องรับผลกรรม แม้ว่ากันว่ากฎหมายไม่ลงโทษมวลชน แต่เชือดไก่ให้ลิงดู ผู้ใดเล่าก็ทำไม่เป็น ซ่งเหยียน เจ้าคิดว่าข้าขาดห่วงหนันจิ้นแล้วก็จะจมปลักโคลน ต่อให้ขึ้นฝั่งได้ก็เปลือกโคลนเต็มตัว ได้แต่เผ่นแนบไปเหลียงโจวฟ้องสีเซียว ใช่หรือไม่ ซ่งเหยียนส่ายหน้า เตี้ยนเซี่ยไม่ขาดวิธีคลี่คลายสถานการณ์ แต่ขาดพร่องเวลา ดีที่สุดแล้วเตี้ยนเซี่ยสังหารเปป่ารวดเดียว ย่อมสังหารจนคนยอมสยบทางวาจาแต่ไม่ยอมสยบทางใจ จนสมุนรู้ใจเข้าประจำตำแหน่งทีละคน ผนวกกับขุนนางท้องถิ่นหลิงโจวและปัญญาชนต่างถิ่นคานความสมดุลกัน ไฟแรงเพิ่มไฟอ่อน แวดวงขุนนางหลิงโจวก็ย่อมค่อยๆเชื่อง แต่เหมือนว่าเตี้ยนเซี่ยไม่มีความเด็ดขาดหารือโหดและรอไม่ไหว จุดนี้ หลังจากเตี้ยนเซี่ยเป็นฝ่ายมาพบข้า ข้าก็ยิ่งมั่นใจแล้ว เห็นว่าสีเฟิ่งเหนียนไม่พูด ซ่งเหยียนจึงกล่าวช้าๆต่อไป หากข้าเป็นข้าหลวงตรวจการหลิงโจว ย่อมเป็นทหารหน้าอาชาช่วยกันของโสโครกให้เตี้ยนเซี่ยได้ และช่วยปลอบขวัญเอาใจขุนพลบัญชาการให้ได้ ทั้งสองฝ่ายต่างมีบันไดให้ลง ทอนกำลังการควบคุมหลิงโจวของใต้เท้าหลี่ในหลิงโจวให้อ่อนแอลง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางประเมินวาจาของซ่งเหยียน แต่เท้าเจ้าเมืองประเมินตนเองสูงไปแล้ว ข้าหลวงตรวจการหลิงโจวมีเพียงสีเปยจื่อเป็นได้ มิใช่เจ้าซ่งเหยียน อย่างมากเจ้าก็เป็นปลัดเปียเจีย แต่ข้ากล่าวเปิดอกกับเจ้าได้ ต่อไปหากสีเปยจื่อเป็นขุนพลบัญชาการของเปยเหลียงเต้า เจ้ามีความหวังเป็นข้าหลวงตรวจการหลิงโจว แต่ว่ายังเร็วไป เจ้าต้องรอก่อน เนื่องเพราะเปยเหลียงไม่ไปแตะต้องใต้เท้าหลี่ที่มีคุณงามความชอบมากกว่าความผิด สกุลสีและสกุลหลี่มีไมตรีสะสมมาสองรุ่น ไม่กล่าวถึงความชอบของใต้เท้าหลี่ ลำพังมิตรภาพของข้ากับหลี่ฮั่นหลิน ก็เพียงพอให้ขุนพลบัญชาการเสพการเป็นขุนนางไปจนสาแก่ใจ อีกอย่าง เรื่องไร้คุณธรรมอย่างปลดโม่ฆ่าลา ไม่กระทำได้ก็อย่ากระทำ แน่นอน หากเจ้าซ่งเหยียนมีความสามารถจริง มีสีเปยจือกันอยู่ตรงหน้า ไม่ได้เป็นข้าหลวงตรวจการหลิงโจว ก็ยังมีตำแหน่งข้าหลวงตรวจการของโยโจและเหลียงโจให้พิจารณา สามสิบโจของหลี่หยาง ไม่พูดถึงสีเปยจือ เจ้าลองนับดู มีกี่คนอายุไม่ถึงสี่สิบ แต่เถาซ่ง เจ้าจงรู้จักพอเถอะ ซ่งเหยียนสีหน้าวูบไหวไม่แน่ใจ ในที่สุด สีเฟิ่งเหนียนก็กล่าววาจาที่ทำให้ซ่งเหยียนร่ำไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออก อีกอย่าง คนอยากเป็นปลัดเปียเจี้ยของหลิงโจวก็มีมาก เจ้าอยากเป็น ต้องมอบตำราสะสมในหอให้ข้ากึ่งหนึ่ง ปัญญาชนหลายคนมาเปยเหลียง ข้าจะได้เอาไว้ซื้อใจคน ไม่รอใต้เท้าเจ้าเมืองพยักหน้า สีเฟิ่งเหนียนก็ลุกขึ้น เอ่ยพึมพำว่า มารดามันเถอะ มิน่าเล่า หลายคนถึงอยากเป็นฮ่องเต้ ทำเรื่องขายตำแหน่งขายบรรดาศักดิ์ได้ตรงไปตรงมาเช่นนี้นี่เอง